มาแล้วจ้ามาเลย
ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องกะแล้วแต่เจี๊ยบเบิร์ดสุขุสุขคนเนาะค่ะพี่น้องวันนี้เจี๊ยบกะพาพี่พาน้องเนาะค่ะมาทำบุญอยู่วัดมณีวงศ์เนาะค่ะมาสักการะท่านปู่นาคราชแม่ย่านาคราชเนาะค่ะเดี๋ยวมาขอพรขอโชคขอลาภไปพร้อมๆกันเนาะค่ะทำบุญร่วมกันค่ะพี่น้องไปค่ะ
100 บาทเอาไป5 ใบ
เสียงค่อนข้างจะดังแน่เนาะค่ะพี่น้องกะบ่ค่อยได้ยินปานใดเนาะ
100 บาทเอาไป5 ใบแล้วก็รับของขวัญของ
อันนี้ก็สิเป็นบริเวณปากทางเขาถ้ำเนาะค่ะพี่น้อง ก็สิมีรูปปั้นท่านปู่นาคราชแม่ย่านาคราชเนาะค่ะซึ่งมีความสวยงามอย่างมากเลยเนาะค่ะพี่น้อง
แล้วก็คอยมาเสริมวันละสองคนแค่นั้นแหละ
ประกาศเดี๋ยวเฮาเข้าไปข้างในกันเลยเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะตรงนี้ก็สิเป็นพระเครื่องเนาะค่ะสำหรับพี่น้องผู้ใดที่สนใจเนาะค่ะพี่น้อง ทางวัดกะสิมีถ้ำปู่นาคราชย่านาคราชเนาะค่ะแล้วก็หุ่นขี้ผึ้งพระเกจิต่างๆเนาะค่ะพี่น้องที่ประดิษฐานไว้ให้พี่น้องไว้กราบไหว้แล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานแล้วก็ทำบุญเนาะค่ะพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นปากทางเขาไปได้ถ้ำเนาะค่ะ บรรยากาศเนาะค่ะเดี๋ยวมาทำบุญแล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานไปพร้อมๆกันเนาะค่ะพี่น้องถือว่าเจี๊ยบเป็นตัวแทนพี่น้องทุกๆคนเนาะค่ะ มาทำบุญกันค่ะ ขอคิดเว้าคัดแน่เนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่ามื้อนี้ก็ไปหลายวัดเนาะค่ะพี่น้องก็สิประมาณ วัดนี้ก็ จะเป็นวัดที่ 5ที่6แล้วเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเฮามาทำบุญเนาะค่ะซื้อ กระเบื้องเนาะค่ะหลังคาโบสถ์ใหม่เนาะค่ะพี่น้องอธิษฐานจิตไปพร้อมๆกันเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเฮามาเขียนชื่อแล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานไปพร้อมๆกันเนาะค่ะ สาธุค่ะ ป่ะค่ะเดี๋ยวเฮาไป เบิ่งบรรยากาศภายในเนาะค่ะพี่น้อง เจี๊ยบอยากบอกว่าณวัดณสถานที่แห่งนี้เนาะค่ะ ศักดิ์สิทธิ์แล้วก็มีความสวยงามแล้วก็ถ้ำก็ใหญ่เนาะค่ะพี่น้องทุกๆครั้งที่มาก็ได้รับโชคลาภเรื่อยๆเนาะค่ะพี่น้องป่ะค่ะเดี๋ยวเข้าไปข้างในกันเลยเนาะค่ะ ไปเดี๋ยวเฮามาทำบุญโลงศพเนาะค่ะเพื่อต่อบุญวาสนาแล้วก็ต่ออายุขัยอธิษฐานจิตไปพร้อมๆกันเนาะค่ะพี่น้องเดี๋ยวเจี๊ยบจะอธิษฐานจิตเพื่อพี่น้องทุกๆคนเนาะค่ะที่ร่วมบุญมามื้อนี้เนาะค่ะบ่ว่าจะเป็นทางออนไลน์หรือว่า ทำบุญโดยตรงกับเจี๊ยบเนาะค่ะพี่น้อง เข้าไปข้างในกันเลยค่ะพี่น้อง
ไหว้ด้วยกันได้นะหมากปู100 บาทไปไหว้ด้วยกันได้จ้ะแม่
มื้อนี้ก็พาพี่พาน้องเนาะค่ะทำบุญเบิดมื้อเนาะค่ะความตั้งใจก็อยากให้ได้ประมาณ9วัดเนาะค่ะพี่น้อง แต่ก็คงจะยากอยู่เนาะค่ะเพราะว่ามันก็ค่ำแล้วเนาะค่ะพี่น้องเดี๋ยวมื้ออื่นเฮาไปต่ออีก ประมาณ 5-6 วัดเนาะค่ะพี่น้อง
อีไหว้แม่ก่อน
ซึ่งมีความสวยงามแฮงพี่น้องเบิ่งเพิ่นปั้นเนาะ เหมือนถ้ำจำลองเหมือนใต้ถ้ำบาดาลเลยเนาะค่ะพี่น้อง ทุกๆครั้งที่เจี๊ยบมาเจี๊ยบก็สิไปกราบท่านปู่องค์ดำข้างในเนาะค่ะก็สิมีองค์ดำแสนสิริจันทราเนาะค่ะข้างใน เจี๊ยบก็อาจจะบ่ค่อยได้เว้าปานใดเนาะค่ะแค่อยากให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศรอบๆเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเฮาค่อยๆตั้งจิตอธิษฐานไปทีละจุดทีละจุดเนาะค่ะพี่น้องเว้าผิดเว้าขัดแน่เนาะค่ะ ค่ะพี่น้องทุกๆครั้งที่ได้มาทำบุญวัดมณีวงศ์เนาะค่ะก็ได้รับความเมตตาจากองค์เทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ท่านปู่นาคายานาคีเนาะค่ะทุกๆพระองค์เนาะค่ะที่เพิ่นประดิษฐานอยู่นี่แล้วก็ดวงจิตท่านปู่นาคายานาคีเจ็บสวากะจะอยู่ในถ้ำแห่งนี้อย่างแน่นอนเนาะค่ะขอเพียงเฮามีศรัทธานึกถึงท่านปู่แล้วก็แม่ย่าเจ็บเชื่อว่าปาฏิหาริย์โชคลาภไหลมาเทมาบ่ขาดสายอย่างแน่นอนเนาะค่ะพี่น้อง ปู่จะประทานโชคลาภย่าจะประทานโชคลาภให้เฉพาะคนที่มีศรัทธาเท่านั้นเนาะค่ะพี่น้อง องค์แรกก็จะเป็นท่านปู่ยัสมันนาคราชเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเฮาตั้งจิตอธิษฐานขอพรท่านปู่ไปพร้อมๆกันค่ะ ปะค่ะ เดี๋ยวเฮาเดินเบิ่งเรื่อยๆเนาะค่ะ จะได้เจี๊ยบจะพยายามพาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศให้ครบๆทุกๆพระองค์เพิ่มเบิ่งบารมีให้ครบทุกๆพระองค์เนาะค่ะพี่น้อง ถัดจากปู่ยัสมันนาคราชก็จะเป็นองค์ปู่เพชรภัทรรัตน์เนาะค่ะ แล้วก็แม่ย่าอัญญารินของเฮาเนาะค่ะพี่น้อง สาธุ ปะค่ะ เจี๊ยบมากกับค่ำแล้วเนาะค่ะพี่น้อง ตอนนี้ก็จะหา6 โมงแลงแล้วเนาะค่ะพี่น้อง เพิ่นก็อาจจะเริ่มที่จะทยอยคนออกแล้วก็จะปิดแล้วเนาะค่ะพี่น้อง ก็อาจจะบ่ครบ ก็อาจจะพาพี่น้องเบิ่งบ่ครบทุกๆพระองค์เนาะค่ะ เดี๋ยวโอกาสหน้าเจี๊ยบจะพาพี่น้องมาทำบุญแต่เช้าเนาะค่ะพี่น้อง จักเป็นหยังพี่น้องเว้าบ่ออก ความรู้สึกในใจเจี๊ยบเหมือนแบบ เหมือนดีใจแฮงเหมือนได้กลับบ้านเนาะค่ะพี่น้องเว้าหยังก็บ่ออกพี่น้อง องค์นี้ก็สิเป็นองค์ปู่ท้าววิรูปักษ์เนาะค่ะพี่น้อง ขอให้ทุกๆคนที่เห็นคลิปเนาะค่ะ มีโชค มีลาภวิตหนี้วิตสินเนาะค่ะพี่น้องนะคะ เดี๋ยวทยอยทยอยเดินเบิงไปเรื่อยๆเนาะค่ะพี่น้องชมบารมีท่านปู่ไปเรื่อยๆเนาะค่ะพี่น้อง ตรงนี้ก็สิเป็นท่านปู่อือลือเนาะค่ะ แล้วก็ย่าแก้วกัลยาของเฮาเนาะค่ะพี่น้องค่ะเดี๋ยวเฮาเดินไปเรื่อยๆเนาะค่ะพี่น้องก็จะบ่ครบเนาะค่ะมื้อนี้แต่ถ้ามีโอกาสมาอีกเจี๊ยบก็จะพยายามพาพี่น้องไหว้ท่านปู่นาคราชแม่ย่านาคราชให้ครบทุกๆพระองค์เนาะค่ะที่เพิ่นตั้งประดิษฐานไว้ณถ้ำแห่งนี้เนาะค่ะ ที่สำคัญคือท่านปู่องค์ดำของเฮาเนาะค่ะ ทุกๆครั้งที่มาเจี๊ยบจะต้องมาสักการะมากราบไหว้ท่านปู่องค์ดำเนาะค่ะ ขอเจี๊ยบตั้งจิตอธิษฐานแป๊บหนึ่งเนาะค่ะพี่น้อง สาธุเด้อ ขอให้พี่น้องเอฟซี พี่น้องที่ทำบุญร่วมกับเจี๊ยบมามื้อนี้เนาะค่ะ ขอให้บารมีท่านปู่องค์ดำ ปู่องค์ดำแสนสิริจันทราของเฮา คอยคุ้มครองพี่น้องทุกๆคน ขอให้พี่น้องทุกๆคนเจริญในหน้าที่การงานและก็การเงิน ที่สำคัญ ขอให้พี่น้องทุกๆคนมากด้วยโชคลาภ ขอให้หวิดหนี้หวิดสิน ไปไสมีแต่คนเมตตากรุณา ปราศจากศัตรูหมู่มาร ขอให้สัมฤทธิ์ผลด้วยบารมีท่านปู่องค์ดำนาคราชแสนสิริจันทรา สาธุ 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 อะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเราออกไปข้างนอกกันเนาะค่ะเนาะ ค่ะพี่น้อง เจี๊ยบขออนุญาตใส่เป็นเสียงพากย์เอาเนาะค่ะพี่น้อง ตรงนี้ก็สิเป็นบริเวณปากทางที่เราออกไปเนาะค่ะ เจี๊ยบอยากบอกพี่น้องว่า ณ วัด ณ สถานที่แห่งนี้เนาะค่ะพี่น้อง มีความศักดิ์สิทธิ์อย่างมากเนาะค่ะพี่น้อง โดยเฉพาะปู่ภุชงค์นาคราชเนาะค่ะ ที่เพิ่นกำลังปั้นเนาะค่ะพี่น้อง องค์ใหญ่เนาะค่ะ ใหญ่ที่สุดในถ้ำเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเจี๊ยบจะพาพี่น้องไปเบิ่งเนาะค่ะพี่น้อง บรรยากาศค่อนข้างที่จะเงียบเนาะค่ะ เพราะว่าตอนเจี๊ยบมาก็ประมาณจะ 6 โมงแลงเนาะค่ะ เพิ่นทยอยคนออกแล้วเนาะค่ะพี่น้อง อย่าลืมเด้อค่ะ วัดมณีวงศ์ จังหวัดนครนายกเนาะค่ะ วัดใหญ่ สถานที่ร่มรื่น แล้วก็สวยงามสะอาดเนาะค่ะพี่น้อง ทางวัดกะสิมีพนักงานเนาะค่ะ คอยให้บริการ แล้วก็ถามโน่นถามนี่ก็สามารถถามพนักงานได้เลยเนาะค่ะพี่น้อง บางเทื่อเจี๊ยบย่างไปย่างมาก็มีหลงแหน่เนาะค่ะ ตอนมาใหม่ๆ เนาะค่ะพี่น้อง คือวัดแล้วก็ถ้ำเพิ่นใหญ่แฮงเนาะค่ะ ตรงนี้ก็สิเป็นพระประธานเนาะค่ะ องค์ใหญ่ที่สุดเนาะค่ะ ที่ประดิษฐานตั้งภายในถ้ำเนาะค่ะพี่น้อง เฮาเดินอ้อมหลังพระประธานไปเนาะค่ะพี่น้อง ก็จะเป็นคลังสมบัติของปู่นาคา ย่านาคีเนาะค่ะพี่น้อง ซึ่งแบบมีความสวยงามแล้วก็งดงามเนาะค่ะ ตรงนี้ก็สิเป็นปากทางลอดเนาะค่ะพี่น้อง ที่เป็นนาคเกี้ยวเนาะค่ะพี่น้อง หรือว่านาคกินหางเนาะค่ะ ตรงปากทางประตู พี่น้องสามารถตั้งจิตอธิษฐานเนาะค่ะ ก่อนที่จะเข้าไปคลังสมบัติเนาะค่ะพี่น้อง หมายถึงว่าอธิษฐานจิตขอพร ขอเบิกทรัพย์กับท่านปู่ท่านย่านาคานาคีได้เลยเนาะค่ะพี่น้อง อันนี้คือคลังสมบัติเนาะค่ะ สวยงามแฮงพี่น้อง อยากให้พี่น้องทุกๆ คนเนาะค่ะ ลองมาสัมผัสแล้วก็มาชมบารมีพระอาจารย์เจ้าอาวาสเนาะค่ะ วัดมณีวงศ์เนาะค่ะ เพิ่นสร้างได้แบบอย่างยิ่งใหญ่ในแฮงเนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็จะเว้าติดเว้าขัดแหน่ ถ้าเจี๊ยบเข้ามาถ้ำแห่งนี้เนาะพี่น้อง เจี๊ยบเหมือนจั่งใดอะ เหมือนคนอิ่มอกอิ่มใจเว้าบ่ออก เป็นใบ้ไปเลยเนาะพี่น้อง ทุกๆ ครั้งที่เจี๊ยบได้ไปกราบปู่องค์ดำแสนสิริจันทราเนาะค่ะ อยู่ในถ้ำมณีวงศ์แห่งนี้เนาะค่ะพี่น้อง เจี๊ยบรู้สึกแบบ คือมันตื้นตันใจ แบบมันปิติในๆ เนาะพี่น้อง กะบรรยายบ่ออกเนาะค่ะพี่น้อง เหมือนเฮาได้เจอแบบคนที่เฮาฮัก แบบ คือผู้ใดถ้าติดตามเจี๊ยบตั้งแต่แรกน่าสิฮู้ว่าเจี๊ยบเป็นคนที่นับถือปู่องค์ดำแสนสิริจันทราแฮงเนาะพี่น้อง คือแบบจั่งใดอะ เหมือนเฮาได้เจอญาติผู้ใหญ่ แบบเหมือนคนที่เฮาฮัก แบบฮักแฮงเนาะค่ะ แบบบ่เคยแบบได้พ้อกันมาโดนๆ เนาะพี่น้อง จั่งซี้ คือแบบเว้าบ่ออกอะพี่น้อง อธิบายบ่ถูก ถ้าเป็นภาษามนุษย์ก็คือฮักแฮงอะพี่น้อง ได้กลับมาพบมาพ้อกันก็รู้สึกดีใจเนาะ ถ้าผู้ใดแบบฮักอีหยังแฮงๆ เนาะ ถ้าได้พ้อได้เห็นกันก็ประมาณนั้นล่ะค่ะพี่น้อง ก็ขออนุโมทนาบุญเนาะค่ะ กับพี่น้องสายบุญทุกๆ ท่านเนาะค่ะ ที่มีโชคมีลาภงวดเมื่อกี้เนาะค่ะ แตกสามโตเลขปู่องค์ดำวัดเขาชมพู่เนาะค่ะพี่น้อง ที่ได้ร่วมทำบุญมากับเจี๊ยบ เจี๊ยบก็ได้ร่วมทำบุญซื้อที่ถวายวัดเนาะค่ะพี่น้อง ก็ขออนุโมทนาสาธุกับพี่น้องทุกๆ ท่านเนาะค่ะ อันนี้ก็คือองค์ปู่ภุชงค์เนาะค่ะ องค์แรกที่เจี๊ยบนับถืออย่างแฮงก็คือปู่ภุชงค์นาคราช แล้วก็ที่สุดมาก็คือปู่องค์ดำแสนสิริจันทราของเฮาเนาะค่ะ อันนี้คือองค์ใหญ่ที่สุดเนาะค่ะ องค์นี้ล่ะค่ะ ที่เจี๊ยบตั้งจิตอธิษฐานเนาะค่ะพี่น้อง เป็นปู่ภุชงค์นาคราชเนาะค่ะพี่น้อง มีความสวยงามแล้วก็ให้พี่น้องเบิ่งเอาเนาะค่ะพี่น้อง ลำโตท่านปู่เพิ่นเฮ็ดได้งาม เกล็ดเกิดกะเฮ็ดได้งามแฮง แบบคือฝีมือช่างเนี่ย เจี๊ยบว่า คือเพิ่นเฮ็ดได้แบบงามอีหลีค่ะพี่น้อง อยากให้พี่น้องลองไปเบิ่งเนาะค่ะ แม้กระทั่งเกล็ดเล็กๆ น้อยๆ เนาะค่ะ เพิ่นก็เก็บงานได้ละเอียดแฮงพี่น้อง ถ้าเจี๊ยบมีวาสนาเนาะค่ะพี่น้อง หรือว่าบุญถึง เจี๊ยบกะสิขึ้นปู่องค์ดำแสนสิริจันทรา แต่ว่าเจี๊ยบจะไปขึ้นอยู่ที่ของเจี๊ยบเนาะค่ะ อยู่ต่างจังหวัด อยู่อุบลเนาะค่ะพี่น้อง สิ้นเดือนนี้เจี๊ยบจะเดินทางกลับบ้านอยู่จังหวัดอุบลเนาะค่ะพี่น้อง ฝากพี่น้องติดตามคลิปแหน่เนาะค่ะ เจี๊ยบจะไปสักการะปู่องค์ดำวัดภูยอดรวยเนาะค่ะ สำหรับ FC เก่าๆ ที่ติดตามคลิปเจี๊ยบก็น่าสิฮู้เนาะค่ะ ทุกๆ ครั้งที่เจี๊ยบเดินทางกลับบ้านเนาะค่ะ เจี๊ยบจะต้องไปสักการะปู่องค์ดำวัดภูยอดรวยเนาะค่ะพี่น้อง ทุกๆ ครั้งที่ไป หวยรัฐบาลเฮาเข้าทุกงวด บ่ทันได้มีงวดใดที่บ่เข้าเนาะค่ะ สำหรับบารมีปู่องค์ดำวัดภูยอดรวยเนาะค่ะ อยู่บ้านเจี๊ยบเนาะค่ะ อันนี้ก็ขอนอกเรื่องนิดนึงเนาะค่ะพี่น้อง เมื่อกี้ ตรงนี้ก็สิเป็นปากทางออกไปเนาะค่ะพี่น้อง สามารถทำบุญใส่บาตรเนาะค่ะ ตักข้าวสารเนาะค่ะ ก็อาจสิเว้าติดเว้าขัดแหน่เนาะพี่น้อง ก็บ่รู้เป็นหยัง คือเก่าหั่นล่ะค่ะ ถ้าได้มาเจอปู่องค์ดำแสนสิริจันทรา มันแบบมันเปี่ยมในใจเนาะค่ะพี่น้อง บอกบ่ถูกเนาะค่ะพี่น้อง ก็ขอบคุณพี่น้องทุกๆ คนเนาะค่ะ ที่ติดตามและคอยให้กำลังใจ แล้วก็รับชมคลิปเจี๊ยบเนาะค่ะ บ่ว่าจะเป็นคำชมหรือคำติ เจี๊ยบน้อมรับเนาะค่ะพี่น้อง หากกายหรือว่าวาจาใดที่เจี๊ยบเอ่ยออกไป บ่สวยบ่งาม บ่เข้าหู บ่ไพเราะ กะขอโทษขออภัย ขอสมมาเด้อพี่น้อง ร่ำรวยสู่ผู้สู่คนค่ะพี่น้อง ขอบคุณค่ะ นอกจากคำว่าขอบคุณก็บ่มีหยังให้พี่น้องเนาะค่ะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นบรรยากาศเนาะค่ะ ก่อนที่เฮาจะออกไปจากข้างนอกเนาะค่ะ บุญกุศลบารมี มันบ่มีไผสร้างแทนกันได้เนาะค่ะพี่น้อง นอกจากตัวเฮาสร้างเองเนาะค่ะ บ่ต้องไปหวังเพิ่งไผเนาะค่ะพี่น้อง ให้หวังเพิ่งเจ้าของ จงคิดเสียว่าเฮาเกิดมาผู้เดียวตายผู้เดียวเนาะค่ะพี่น้อง บ่มีไผมาตายพร้อมเฮาดอกเนาะพี่น้อง เจี๊ยบถือคติที่ว่าตนเป็นที่พึ่งแห่งตนเนาะค่ะ เกิดผู้เดียวตายผู้เดียวค่ะพี่น้อง ทำบุญสร้างฐานบารมีไว้อย่างเดียวเนาะค่ะ ตายไปเอาไปได้แค่บุญกับบาปค่ะพี่น้อง ทางออกก็สิมีเครื่องรางเนาะค่ะ ที่ทางวัดได้จัดสร้าง รวมถึงพระเครื่องเนาะค่ะพี่น้อง เบิ่งเอาโลดพี่น้อง บรรยากาศดีเย็นสบาย แล้วก็สวยงามอย่างมากเนาะค่ะ